สวัสดีน้องๆปีหนึ่งทุกคนนะครับผมพี่ชื่อบาสนะครับอยู่ปีสองนะครับก่อนอื่นต้องขอแสดงความยินดีกับน้องทุกคนนะครับและก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครอบครัว HOT ของเราครับผม
สวัสดีค่ะ พี่ชื่อแม็กกี้ปีสองนะคะ ก็ก่อนอื่นเลยก็ขอแสดงความยินดีกับน้องๆเฟรชชี่ทุกคนนะคะ ที่ได้เข้ามาในรั้วมหาวิทยาลัยของเราเนาะ แล้วก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่สาขาการโรงแรมของเรานะคะ บ๊ายบายค่ะ
สวัสดีค่ะ พี่ป้อนข้าวปีสองนะคะ ก่อนอื่นเลยพี่ก็ขอแสดงความยินดีกับน้องๆ ที่ได้เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในครอบครัว HOT ของพวกเรา หวังว่าเราจะได้เจอกันที่คณะเร็วๆนี้นะคะ บ๊ายบาย
สวัสดีครับน้องปีหนึ่งทุกคน พี่ บี เอ็ม นะครับ ตอนนี้อยู่ปีสองแล้วครับ อันดับแรกก็ต้องขอแสดงความยินดีกับน้องๆทุกคนด้วยนะครับ ที่มาเป็นครอบครัวของ HOT ถ้ามีอะไรไม่เข้าใจหรือสงสัยอะไรก็สามารถถามพี่เอ็มได้
สวัสดีค่ะ พี่แตงกวาปีสองนะคะ ขอแสดงความยินดีกับน้องๆปีหนึ่งทุกๆคนเลยนะคะ แล้วก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่สาขา HOT ของเราค่ะ ถ้ามีปัญหาหรือว่าสงสัยอะไรก็มาปรึกษาพี่ๆได้เลยนะคะ
สวัสดีค่ะ พี่ออมบุตรปีสองนะคะ ยินดีกับน้องๆปีหนึ่งที่ได้เข้าสาขาเราปีนี้ทุกคนนะคะ ถ้ามีอะไรอยากปรึกษาหรือว่าสอบถามรุ่นพี่สามารถทักหารุ่นพี่ในกลุ่มได้เลยนะ เราเจอกันค่ะ
สวัสดีครับตี้ปีสามนะครับผม ก็ขอแสดงความยินดีกับน้องๆเฟรชชี่ทุกคนด้วยนะครับ แล้วก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่สาขา Hospitality and Event ของเราด้วยนะครับ
สวัสดีค่ะน้องๆปีหนึ่งยินดีต้อนรับสู่คณะบริหารธุรกิจและการบัญชี หวังว่าเราจะได้เจอกันตอนเปิดเทอมเจอกันจ้า
สวัสดีน้องเฟรชชี่ปีหนึ่งทุกคนนะคะ ดีใจมากเลยที่ได้พวกน้องมาเป็นน้องสาขาเนาะ หวังว่าถ้าหมดโควิดแล้วเปิดเทอมเราจะได้เจอกันที่คณะนะคะ เจอกันนะ บ๊ายบาย
แมนชั่นปีสามนะครับ ก็ขอแสดงความยินดีกับน้องๆเฟรชชี่ปีหนึ่งนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่สาขา Hospitality and Event นะครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ พี่เจสการโรงแรมปีสามค่ะ
พี่มอลลี่การโรงแรมปีสามค่ะ
ขอต้อนรับน้องๆนะคะเข้าสู่ครอบครัว Hospitality and Event นะคะ
ค่ะสำหรับน้องปีหนึ่งที่กำลังจะเข้ามานะคะ ก็อดใจรอสักนิดนึงนะคะ ไว้สถานการณ์โควิด สิบเก้า ดีขึ้นเมื่อไหร่เดี๋ยวเรามาเจอกันที่คณะค่ะ
อย่าลืมรักษาสุขภาพด้วยนะคะ
แล้วเจอกันนะคะ บ๊ายบายค่ะ
ขอแสดงความยินดีนะคะกับน้องๆ KKU ห้าสิบเจ็ด และก็ HOT แปด นะคะ ก็พี่ก็อยากจะบอกว่าสาขาเราเนี่ยเป็นสาขาที่มีอะไรให้ทำเยอะแยะมากมายเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นครัวโรงแรมอีเวนต์หรือว่าธุรกิจบริการอื่นๆต่างๆนะ ก็พี่ก็ขอให้น้องๆตั้งใจเรียน แล้วก็เก็บประสบการณ์ชีวิตในมหาวิทยาลัยให้ได้เยอะมากที่สุดนะคะ สู้ๆแล้วกันเนาะเนาะบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ พี่ชื่อพี่ป๊อมนะคะ ก็ขอแสดงความยินดีกับน้องๆทุกคนนะคะ ที่สามารถผ่านการคัดเลือกเข้ามาได้นะคะ ก็พี่ขอยินดีต้อนรับน้องๆทุกคนนะคะ เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในครอบครัวเรานะคะ แล้วเจอกันค่ะ
สวัสดีครับน้องใหม่ทุกคน แล้วก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครอบครัว Hospitality and Event ของพวกเรานะครับ พี่เชื่อว่าน้องๆ เนี่ยจะไม่ผิดหวังแน่นอนครับที่เลือกสาขานี้ แล้วก็ช่วงนี้เนี่ยเป็นช่วงที่ไข้หวัดกำลังระบาด อย่าลืมดูแลตัวเองกันด้วยนะครับ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับน้องๆนะครับเข้าสู่ครอบครัว HOT ของเรานะครับ ก่อนอื่นพี่จะขอแสดงความยินดีกับน้องๆด้วยที่สามารถสอบติดมาเรียนที่นี่ แล้วพี่ไม่มีอะไรจะบอกนอกจากคำว่าอย่าติด F นะครับบ๊ายบาย